สวัสดีครับสวัสดีครับสุผู้สุคนพี่น้องป้องไป สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับ ผมหนุ่มอุดรบ่าว KTC ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานได้ทีละบึด เบิ่งครับ โอ้ยตาย มืดฟ้ามัวดินมาเลยครับ ข้างหลังแห้งตกแห้ง คุณ บ่หยุดดอกครับเป็นลักษณะนี้ เบิ่งเอาครับ สนามบินมืดตึ๊บเลย เหลียวบ่เห็นเลยครับสนามบิน โอ้ยตาย ฝนตกแห้งขนาดครับ เมืองเอาครับ หอบังคับการครับบ่เห็นเลย ฝนตกแห้งครับ3 มื้อ 4 มื้อแล้วแล้วตกอยู่นี่ ตายเลย บ่ได้เฮ็ดงาน บ่ได้เฮ็ดงานก็บ่ได้เงินแล้วครับ ตายตาย ครับบรรยากาศ ฝนตกครับ เบิ่งเอาคุณ เบิ่งเม็ดฝนครับ ตกคักอีหลี ทั้งลมทั้งฝน มาพร้อมกัน เบิ่งเอาครับ ต้องทำใจครับสิงคโปร์ อุ้ยฝน เบิ่งเอาครับฝน ฝนแห้งครับ โอ้ เป็นไงน้อบ้านเฮาตกบ่น้อพี่น้องเอ้ย ตกได้ตกดี นั่นแหละครับฝนตก ฝนแห้ง แล้วเลยครับรถแล่นบ่ได้เบิ่งถนนครับ เละตุ้มเป๊ะเลย ถนนแห้งๆมื้อเช้านี้ผมกวดขี้ตมออก แห้งเบิดแล้วครับ เขตสนามบินยังส่ำนี้อยู่ในเมืองนี่แฮ่งหนักกว่านี้ครับ ครับ ฝนตกหนักฝนตกหนัก ต้องทำใจครับเดือนมกราเดือนกุมภานี่ มีนาเมษานี่ไคแน่ ฮ้อนเป็นตาหน่ายครับ ไม่ใช่มีนาเมษานี่ฮ้อนอีหลี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ให้ผมนำเด้อครับ หนุ่มอุดรบ่าว KTC ช่อง YouTube เป็นขวัญกำลังใจให้กับผมเด้อครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ตายแล้ว งานบ่ได้เฮ็ด หน้าฝนต้องทำใจครับทางบ้าน <laughs> เคยได้ตามเป้าก็บ่ได้ตามเป้าแล้วครับฝนตกแบบนี้ ช่วงนี้แฮ่งโอ้บ่ค่อยมี หลังตรุษจีนนี่ต้องทำใจครับ งานมันสิเริ่ม ช่วง เดือน6เดือน7ครับมันเริ่มสตาร์ท ช่วงนี้ต้องทำใจ มีแหน่บ่มีแหน่เดือน6เดือน7น่ะเริ่มเปิดแล้วงาน มันเปิดเป็นช่วงครับ ช่วงเปิดช่วงบ่เปิด โอ้ยฝนตก ตาย ต้องทำใจครับ ดำปื้อๆครับ ทั้งสนามบินทหารก็มืดตึ๊บ ครับ ป่าสน เหลียวบ่เห็นเลย ฝนตกหนักครับมื้อนี้ หนักมาหนักช่วงบ่ายครับ ตอนนี้สิงคโปร์ก็ประมาณ 4:20 ครับ 4:20 เช้าวันที่11ของบ่ายวันที่11ครับ ลำบากเฮ็ดงานกับดินครับ ต้องทำใจ หยุดเบิด ข้างล่างก็หยุดแล้ว คนงานขึ้นโรงกินข้าวเบิดครับ เพราะว่าเขาบ่ให้เฮ็ด เขาย้านฟ้าผ่า เพราะว่าสิงคโปร์มันเคยมีประวัติครับ ฟ้าผ่าคนงาน สุดท้ายนี้ฝากเป็นความกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ ผมหนุ่มอุดรบ่าว KTC ทั้งช่อง YouTube ช่องแฟนเพจ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับพี่น้องครับ ท้ายนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ